โอ้ my god
ถอดยอดแล้วเนาะ
อ่า
ของเขาก็มีฝนเนาะ
ใส่แต่โดนมาอาจ มันจะตายเลยนี่
มันสิตายแล้ว
เอาปุ๋ยมาใส่บ้างมันคือเขียวอยู่นี่
โอ้คุณนายตื่นสาย ตอนนี้ตื่นเช้าละ
ตื่นเช้าแล้ว
มันบ่ได้จักปี
มันมาได้สักปี
ถ้าเบิ่งว่านี่ปี
อ่า
มาดูมาดูตรงนี้ นี่
นี่ไงนี่ไง ปุ๋ยเรา
เนี่ยมีด
โอ
ใส่เงาไว้เลยว่ะ
ใส่ทั้งหมดเลย
้ ยังยังมีเม็ดปุ๋ยอยู่นะครับ
อ่า
เนี่ย
อันนี้ครับยอดมันกำลังสิแตกขึ้นมาโลดนี่
เรา นี่ยอดมันสิแตกขึ้นมาเนี่ย เราไปดูไม้ด่างกันใช่ไหมครับไป
ตอนใส่ปุ๋ยแล้วนี่
นี
สีมันจะสด่ ใสนะคะ
มันจะสดใสเลยสวยเลย
อ่า แต่ก่อน
คุณพัด
มันไม่เป็นแบบนี้เลยมันไม่ดอกเลย
มันไม่ดอกนะมันไม่ดอกเออมันจะใส่ไอ้หยังมันก็งามนะครับ พี่ผู้ชายเขาบอกฝั่งนู้น
เขาก็มีฝนได้
ครับ นี่เป็นมันมันสำปะหลังของพี่พัดเนาะ
ใช่
มันมันตรงนี้มันไม่สวยเลยใช่ไหมครับพี่
มันบ่ได้จักปี
มันมาได้สักปี
ถ้าเบิ่งว่านี่ปีสิมามันสิได้บ่ผมว่าน่ะจังว่าใส่มันเบิ่ง
เออเออเออ เออเออ
แม่นเบิดแหละแปลงนี่ สาม
เออ
แปลงนี้กับแปลงข้างล่าง
สี่ไร่นี่
เออนั่นหมายความว่าแปลงนี้มันไม่เคยงามเลยใช่ไหม
บ่บ่ได้เคยได้
แต่ตอนนี้พอได้ฝนแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
มันสิงามขึ้นมานี่คันได้มันได้ฝนครับนี่ฝนตกนี่
อืมฝนตกแล้วก็บวกกับพี่ใส่ปุ๋ยทิ้งไว้ก่อนแล้วใช่ไหม
ครับ แม่น
อ่านี่ไงนี่ไงปุ๋ยเรา
เบิ่งที่ละตอน
เนี่ยมีด
โอ้
ใส่เงาไว้เลยว่ะ
ว้าวนะครับนี่ไงนี่ไงปุ๋ยของเราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วทุกต้นเลย
อืม
นะครับนี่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 
อันนี้ครับยอดมันกำลังสิแตกขึ้นมาโลดนี่
เรา นี่ยอดมันสิแตกขึ้นมานี่
อืม เห็นบ่นี่
นี่ใบมันตั้งขึ้นมาเลยนะพี่ใช่ไหม
เริ่มตั้งเห็นบ่
ตอนตอนแรกที่เราไปเจอกันที่ทางโน้นเนี่ยคือใบมันจะเฉาลงเลยเนาะ
แม่นมันงอลงไปลุ่ม
เออใบใบมันจะงอลงอย่างเงี้ยครับงอลงอย่างงี้แต่ตอนนี้ใบมันเริ่มขึ้นมาละ
ครับ
โอ้ my god
ถอดยอดแล้วเนาะ
อ่า
ของเขาก็มีฝนเนาะ
ใส่แต่โดนมันอาจจะงาม
เออ
ฝนเขาก็มาที่จะได้สั่น
คือคือปุ๋ยปุ๋ยที่ใส่เนี่ยหมายความว่าใส่ไปประมาณสองอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับ
สามเลยที่นี่มันมี
สามอาทิตย์ละ
เขาก็มีฝนนี่
ฝนฝนกำลังมาเนาะมันกำลังเปื่อย
นั่นหมายความว่ามันมันอินทรีย์เนี่ยมันจะแตกต่างจากเคมีว่าถ้าเป็นเคมีเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยมันก็ละลายไปละบาด
มันก็ไม่เหลือแล้วเนาะ
มันสิตายหัวมันมันดิ
ครับมันระเหิดระเหยไปกับอากาศแต่ตอนนี้นะครับปุ๋ยสยามเดชของเรายังอยู่เลยนะครับเนี่ยให้เห็นชัดเจนเลย
อืม
โอ้ยนะครับ นะนี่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 
บาดมันงามนี่ถ่ายไปเบิ่งอีกรอบนึง
เดี๋ยวสิให้ให้เบิ่งอีกรอบนึง
นี่นี่นี่
บาดมันขึ้นเข้ามา
ครับสวยละขึ้นละเดี๋ยวเราพ่นอะมิโนนะครับ
ครับ
plus นะครับนะอะมิโนสกัดทองคำของเรารับรองนะครับจวดแน่นอน นะคุณพัฒน์อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้ผมหน่อยนะ
จ้าจ้าจ้า
ครับผมยืนยันนะพี่นะ
ครับ
จ้า
<laughs> มีหลานน้อยด้วยหลานน้อยด้วยอ่าโอเค ครับผม ครับผมนะครับพี่อ้อนะครับกับแฟนนะครับสวัสดีครับผมนะก็เป็นลูกค้านะครับ กลุ่มแรกในพื้นที่บ้านไทรงามของเรา เตรียมมาไปใส่ละ <laughs> ฝนมาแล้วใส่ละนะครับผม โอเคโอเค เราไปดูไม้ด่างกันใช่ไหมครับไปพี่พัด พี่อ้อไปด้วยพี่อ้อไปด้วยนะมาเจอพี่อ้อกับ <laughs> แฟนพี่อ้อวันนี้มากันนะครับ ก็เอาตัวน้ำมาส่งพี่พี่พี่ก็บอกใส่ปุ๋ยต้นนี้ แต่ก่อนมันไม่งามใช่ไหมพี่
นี่ใบใบแรกที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อืม อืม อืม
นะคะ อันนี้ใบใส่ปุ๋ยแล้ว
อืม
มันจะเปลี่ยนสีทันที
อืม อืม
นะคะ นี่
ครับ
อีกอย่าง
อีกอย่างหนึ่ง
นี่ก็เหมือนเหมือนกัน ตอนที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อืม
มันจะเป็นสีแบบนี้
อืม
ตอนใส่ปุ๋ยแล้ว นี่
นี
เออสีมันจะสด่ใสนะคะ
มันจะสดใสเลยสวยเลย
อ่า
นะพี่อ้อก็ยืนยันนะพี่อ้อนะ
อ่า จ้า
พี่อ้อมาเห็นอยู่แล้วใช่ไหม
จะสวย เดี๋ยวกลับบ้านจะไปใส่ที่บ้าน
พอพี่อ้อมาเห็นแล้วพี่อ้อบอกว่า
ปุ๋ยยังอยู่ในถุงเลย
โอ้ยังไม่ได้ใส่ที่บ้านเลย
ใส่ ทั้งหมดเลยนะคะ
อ่า
อันนั้นก็สวยอ่า
ครับ
นี่ก็สวย ได้ใบใหม่ทั้งหมดเลยอ่า
นี่ก็สวยละได้ใบใหม่
มาดูมาดูตรงนี้
อ่า
<laughs> นี่ ใส่ทั้งหมดเลย
อืม ยังยังมีเม็ดปุ๋ยอยู่นะครับ
อาค่ะ
เนี่ย อ่
ยังไม่ละลายเลย
ื มยินยินยืนยันยืนยัน นั่นหมายความว่า อ่า ตัวของพี่พัดเนี่ยนะครับ คุณพัดเนี่ยใส่ไป
มันมันจะเขียวช้ำนะคะ
ครับ ประมาณสองอาทิตย์ละ
อืม
ปุ๋ยก็ยังมีแล้วก็เขาเขายังกินได้อย่างต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ ยังมีเม็ดปุ๋ยอยู่เลย ใส่เบิดเลยนี่ก็เมนก็เมนใส่หมดเลย
นี่นี่ก็แม่น
อ่า
เออ
ที่กี้มันจะตายแล้วนี่ มันจะตาย
อ๋อ นี่จะโสทิมละ
ตายแล้วตายแล้ว มันจะตายแล้วนี่
มันสิตายละ
เอาปุ๋ยมาใส่บ้างมันคือเขียวอยู่นี่มันเขียวเกิน
โอ้
มันจะตายแล้ว
เนาะ อุ้ยมันสิตายแล้ว
มันจะตายแล้ว
สวยสวย
อันนี้ก็เขียวดี อันนี้ก็เขียวดีใส่
เออ
มันแข็งเลยนะ
หมดเลยนี่เออมันแข็ง
เออ
ดอก กิ่งมันซ้ำเลยดิคุณนายตื่นสาย
ครับ คุณนายตื่นสาย ตอนนี้ตื่นเช้าละ
ตื่นเช้าแล้ว บานแล้ว
<laughs> เจอเจอปุ๋ยสยามเดชนี่กลายเป็นคุณนายตื่นเช้าละไม่ไม่ได้ตื่นสายแล้วเนาะนะอันนี้ยืนยันนะครับอืม
อันนี้ต้นน่ะก็ ก็ใส่ ตอนนี้จะเป็นดอกแล้ว
อืมจะเป็นดอกละจะเป็นลูกละ
จะเป็นลูกแล้วนี่ นี่ลูกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ดอกแล้วเนี่ย เห็นไหม
จากแต่ก่อนมันเป็นยังไง
ใส่ปุ๋ยเหมือนเดิมนะ แต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้เลยมันไม่ดอกเลย
คุณพัด มันไม่ดอกนะมันไม่ดอกเออ มันจะตาย
อ่า
อืม
ตอนนี้เป็นแล้ว
พอเราใส่ปุ๋ยเข้าไปเนี่ยดินดำเลย
จ้ะ
สวยนะอันนี้เป็นความรู้สึกที่เรามาเจอกันครั้งแรกเนี่ย เราเราแบบมาคุยกันแทบจะไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนาะเพราะมันยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ตายแล้ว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 
แต่ตอนนี้พอเราได้ใช้แล้วคุยกันรู้เรื่องละ
คุยกันเรื่องแล้ว
โอ
ไป้แล้วเห็นไหม
ใส่ไอ้หยังมันก็งามนะครับพี่ผู้ชายเขาบอกฝั่งนู้นนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับ
อ่า จ้ะ
เดี๋ยวเรามาเจอเรื่องราวดีๆนะครับ กับบ้านไทรงามอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สวัสดีครับผมพี่ๆคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ผู้ชายครับ
บัวปาก
สวัสดีครับสวัสดีครั มัน
นี่ผมเอาใส่นี่
มันมันสิจะตาย
ตายว่ามันตายเพิ่งถิ่มเนี่ยเพราะว่าใส่แล้วมันฟื้นขึ้นมานี่
<laughs> ครับต้นนี้ครับนะที่ใส่ปุ๋ยของเราแล้วเจ้าของเขาบอกว่าฟื้นขึ้นมา
เออ ว่ามันตายเลย มันฟื้น
ต้นนี้งามละ ลักษณะก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ครับตอนแรกเหมือนจะตาย
มันสิตายมัน
มันสิตาย
เอาว่าใส่บ้าว่ะ
เออ
มันกำลัง
นะอ๋อปุ๋ยยังมีเหลืออยู่เลย
กำลังงะ
ยังผมใจเลยมันก็สามสี่มื้อใช่
เนี่ยเห็นไหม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  เห็นไหมปุ๋ยยังเป็นเม็ดอยู่เลยครับเนี่ยอ่า
กำลัง
นี่ยืนยันเลยเนี่ยยังเป็นเม็ดอยู่นะครับ
อืม ใช่
พี่พัดกับแฟนนะครับยืนยันนะครับของเราใช้ได้ดีจริงๆนะครับ
แต่ว่าห่วยว่ะมัน บ่ต้นนั้นมันฟื้นได้นี่ว่าว่ะหักจนว่า